สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง BTC ป๊ะป๋าพาลุยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญ ACT กันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถือเหรียญ ACT อยู่นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาทำการนะครับ ยกเลิกนะครับสัญญาไม่ใช่ยกเลิกสัญญานะครับ ก็คือสัญญาของผมนะครับที่ทำการฟาร์มเหรียญ ACT คู่กับ BUSD นะครับได้ครบสัญญาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมจะต้องการถอนนะครับ หรือว่าทำการเก็บเกี่ยวนะฮะฟาร์มที่ผมได้ทำการ เข้าไปฟาร์มเอาไว้นะครับโอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการฟาร์ม ยกเลิกนะครับ หรือว่า unstake นะครับฟาร์มนี้กันยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กดหรือยังครับ ถ้ากดติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับรวยรวยๆนะครับทุกๆคนเลยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดกดติดตามแล้วผมก็ขออวยพรให้รวยๆกันทุกคนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้า MetaMask Wallet เลยนะครับ ก่อนอื่นช่วงนี้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้สักครู่นะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับ โอเค ก็เข้ามาหน้า MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ วิธีการเข้าไปยกเลิกหรือว่าเก็บเกี่ยวนะครับ ไม่ใช่ยกเลิกนะครับ ผมก็พูดผิดอยู่เรื่อยเลยนะครับเข้าไปเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็ไปที่3ขีดนะครับ3ขีดนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เราก็มาที่ หน้าของ pool ต่างๆแล้วนะครับ exec.finance นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ เลื่อนลงมานะครับอันนี้ก็เป็นฟาร์ม ACT นะครับ BUSD นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ปิด pool นะครับชั่วคราวนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่จะต้องการเข้ามา pool นี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็หยุดชั่วคราวนะครับ แต่ว่ายังมีนะครับ pool ACT นะครับ ตอนนี้ก็ให้ reward อยู่ที่ 2.5 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามา stake ในนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น BUSD นะครับ อันนี้ก็ยังมีให้ stake กันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการเก็บเกี่ยวกันเลยนะครับ ก็ครบสัญญาแล้วครับ อันนี้ยังนะครับ อันนี้สัญญา 90 วันนะครับ ก็ยังเหลืออีก 33 วันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็สัญญา 90 วันนะครับ ยังเหลืออีก 60 วันนะครับ ส่วนตัวนี้ครบแล้วนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องตรวจดูก่อนนะฮะว่าสัญญาเรา ครบจริงหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ยังไม่ครบเราไปกด unstake นะครับ เดี๋ยวจะผิดสัญญานะฮะ0วัน0ชั่วโมงนะครับ0นาทีนะครับตรงนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับดูตามระยะเวลานะครับ ที่ทำสัญญานะครับ ก็ครบสัญญาผมก็จะได้เหรียญทั้งหมด 202 เหรียญนะครับ 30 วันสัญญาที่ทำไปนะครับ4 114% 114.5%นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็กด unstake นะครับ สีแดงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขยายเอาขยายไม่ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค กด unstake เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ระบบก็จะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ เราก็กด confirm ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเหรียญของเราได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ pool ที่ผมทำการ เก็บเกี่ยวไปนะครับ ก็หายไปจาก หน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ wallet ของเรากันนะครับ กลับไปที่3ขีดนะครับ ไปที่ wallet นะครับ refresh หนึ่งที โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญ <coughs> ก็เข้ามาใน wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญทั้งเหรียญ ACT นะครับแล้วก็เหรียญ BUSD นะครับก็เข้ามาใน wallet เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิธีการนะครับ unstake นะครับสำหรับเหรียญที่เราเอาไปฟาร์มไว้ครบสัญญานะฮะก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับรับการแจ้งเตือนในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับ คลิปของผมด้วยนะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปผมก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ